อ่ะกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาค มหาลาภ เบิดไปเลยได้ขน่อยเด้อ ขณะที่พ่อปู่นาคบันทึก วิดีโออยู่ในพ่อปู่นาคกำลังนั่งอยู่ในรถ เดินทางกลับอุดรธานีพี่น้อง แต่ก่อนสิกลับก็สิได้ไปแวะลูกสาวอยู่ทั้ง อำเภอภูเวียงก็เนาะพี่น้องเนาะไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองให้ลูกแหน่ลูกเฮ็ดร้านไหมว่าซั่น ก็กำลังเดินทางไปพี่น้อง เมื่อนี้ก็มีแนวทาง ลาวพัฒนามาฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงมันก็บ่เข้ามาโดนแล้วละ อ่าแล้วก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะแต่ว่า มื้อนี้ พ่อปู่นาค เอาเลขที่พ่อปู่นาคเห็นอยู่งานพิธีบวงสรวง ของอีแม่เฮา ได้แก่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมที่วัดสัมพันธวงศ์ที่วังวันที่เจ็ดที่พ่อปู่นาคไป ทำพิธี บ่มันไปทำพิธีเราไปร่วมพิธีเนาะพี่น้อง ในการบวงสรวงรำลึกนึกถึงคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมหกสิบเอ็ดปีจากการละสังขารของท่านนะพี่น้องเด้อ พ่อปู่นาคก็มีแนวทางมาให้ ให้พี่น้องไปเลือกเบิ่งขันมัก กะจังค่อยจัดขัดกะจังค่อยผ่านนะพี่น้องเด้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อปู่นาคก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณสมใจ ครับเมื่อนั้นไปไปก็ไปพ่ออยู่ในงาน มันเป็นดั่งที่คำคุณแม่พูดให้ฟัง นะว่าลูกไปรู้ลูกจะเจอคนที่ใส่ชุดขาวมาหาลูก อ่าพ่อปู่นาคก็ได้ลงมาอีหลี เพิ่นก็ได้นำเงินมาถวายพ่อปู่นาค ห้าพัน บาท ในการสร้างฐานพระ และพี่น้องก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณสมใจเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญมาค้ำจุนพระพุทธศาสนา พ่อปู่นาคดีใจหลายเพราะท่านได้เบิ่งฮอดเงินน้ำเพิ่นว่าเพิ่นให้เท่าไหร่ให้น้อยเท่าไหร่เท่าไหร่ก็รับมาไว้ละมาฮอดบ้านถึงรถก็เลยมานับเบิ่งบาทเพิ่นให้ตั้ง ห้าพัน บาทถ้าคนไม่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาจริงๆแล้ว ก็คือสิบ่กล้าบริจาคในการสร้างองค์พระขนาดนี้พี่น้องผู้นาคก็ทราบซึ่งหลายผู้นั้นก็ไปพ่อนากันเพิ่นก็ปลื้มตันใจเนาะพี่น้องผู้นั้นเพราะปู่นาคก็ดีใจเพราะมาตาม มาตามที่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมได้บอกให้ อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว อ่า ปู่นาคก็เลยดีใจหลายนะพี่น้องเนาะก็เลยดีใจหลายว่าสิ่งที่ปู่นาค นั่งสมาธิแล้ว ได้ยินเสียงมาพูดอยู่ข้างหูเนี่ยมันเป็นความจริง พ่อปู่นาคก็ดีใจก็ขอให้พ่อปู่นาคเบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัย อ่านับต่อไปก็เฮ็ดหยังทำหยังก็ให้มีโชคมีลาภโดยเฉพาะในการเสี่ยงโชคนี่แหละพ่อพ่อปู่นาคบอกข้างเก่งทั้งด้านอื่น เนาะพี่น้องเนาะอ่าอยากให้พี่น้องป้องไปเฮามีโชคมีชัยอ่ามีโชคแล้วทำบุญจะได้มีทุนต่อเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆวันนี้พ่อปู่นาคก็มีแนวทางลาวพัฒนาให้ เดี๋ยวสิลงตัวเลขให้หลังคลิปเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าพอพี่พี่น้องป้องไปก็อาจสิจื้อบ่ได้จะลงให้หลังคลิป ให้พี่น้องป้องไปเข้าใจว่า เลขที่พ่อปู่นาคเห็นเนี่ยมันเป็นเห็นเห็นเลขอยู่ในทางข่าวสารโอ้ในกระสอบข่าวสารอยู่นาที่ข้าเจ้าเอาไปบวงสรวงของคุณแม่บุญเรือนโตมุเติมน่ะ เลี้ยวไปยามใดก็เห็นเลขตัวนี้อยู่เลี้ยวไปก็เห็นเลขตัวนี้อยู่ อ่าเห็นเลขอย่างแน่ว่าไว้ก่อนก็ได้เห็นเลขสองสองกับสามห้าพี่น้อง เห็นเลขสองสองกับสามห้า พ่อปู่นาคก็เลยตีใส่ให้สองสอง สองสามสองห้าสามห้ามีอยู่สำนีแหละพี่น้อง เดี๋ยวพ่อปู่นาคสิลงให้อยู่ด้านหลังคลิปแล้วพี่น้องตอนนี้พ่อปู่นาคกำลังเดินทางอยู่กับขออำนวยใจให้พี่น้องป้องไปเฮา มีโชคมีชัยถูกหวยลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์ที่แปด เดือนกรกเดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันหกสิบแปด ลาวพัฒนาทั้งสองตัวล่างสามตัวบนเบิดเปลือได้ขนาดไหนเอาสบายดีสบายดีเบิ้งเลขอยู่ทางท้ายได้พี่น้องเด้อ